สวัสดีครับ ก็เป็นคาบที่ เก้า นะครับ เรายังอยู่ในเรื่องของ polarization นะครับ ในคาบก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะพูดถึงว่า วิธีการทำให้แสงไม่ polarize กลายเป็นแสง polarize เนี่ยทำยังไงได้บ้างนะครับ สองวิธีแรกก็คือวิธีที่หนึ่งก็คือเอาแสงนั้นไปผ่านแผ่นโพลารอยด์ใช่ไหมครับ ส่วนวิธีที่สองก็คือให้แสงเนี่ยไปสะท้อนกับวัตถุโปร่งใสเนาะ โดยสะท้อนเป็นมุมบรูสเตอร์นะครับ แสงที่ออกมาก็จะเป็นแสงโพลาไรซ์นะครับ วิธีต่อมาวิธีที่สาม อันนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับ ก็คือ เป็น polarization การหักเหนะครับ ที่บอกว่าเป็นกรณีพิเศษ เพราะว่าไม่ได้เกิดโดย การหักเหแบบปกติทั่วไป จะเกิดการหักเหแบบนี้นะครับ ในผลึก บางชนิด เช่นพวกผลึกแคลไซต์นะครับ หรือผลึกควอตซ์นะครับ คือปกติแล้วเนี่ยแสงเวลามันเข้าไปใน ตัวกลางเนี่ยนะครับ มันจะเกิดการหักเหอะไรแบบนี้นะครับ แต่ผลึกนี้แปลกมากนะครับ แสงเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ เกิดการหักเห สองแนว นะครับ และแสงที่ออกมาก็จะเป็นแสงโพลาไรซ์นะครับ ทั้งสองแนวด้วย เนาะ โอเค อันนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือเป็น polarization โดยการกระเจิงนะครับ การกระเจิงคืออะไรนะครับ การกระเจิงก็คือการที่แสงนะครับ กระทบนะครับ อนุภาคหรือโมเลกุลเล็กๆเนาะ แล้วเกิดการกระเจิงออกมาทุกทิศทุกทางนะครับ อย่างเช่นแสงเข้ามานะครับ เรามีโมเลกุลฝุ่นควันก็ได้นะครับ หรือเป็นโมเลกุลของแบบหยดน้ำในอากาศนะครับ อะไรแบบนี้ แสงที่เข้ามาเนี่ยนะครับ จะเกิดการกระเจิงออกมาแบบนี้ทุกทิศทุกทาง นะครับ โดยแสงนะครับที่กระเจิงออกมาเนี่ยนะครับ ที่มีทิศตั้งฉากกับแนวเดิมจะเป็นแสง โพลาไรซ์มากที่สุด หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าแสงเข้ามาแบบนี้ แล้วแสงกระเจิงออกด้านนี้นะครับ หรือด้านนี้ก็ได้ นะครับ ด้านนี้เราคงเห็นนะ ด้านข้างบนเราคงมองไม่เห็นนะครับ ด้านนี้จะทำให้แสงที่เราเห็นเนี่ยเป็นแสงโพลาไรซ์นะครับ เดี๋ยวในห้องครูจะให้นักเรียนดูนะครับ โดยวิธีการสังเกตทำได้ไม่ยากนะ ก็คือว่าให้เรานะครับ เอานิ้วชี้เนี่ย เอานิ้วโป้งก่อน นิ้วโป้งชี้ไปที่ดวงอาทิตย์ และเอานิ้วชี้ชี้ไปนะครับ มันกวาดได้รอบแบบนี้ เราจะ มองแสงโพลาไรซ์ได้นะครับ รอบนี้ ได้เลยนะครับ ตาของเราเนี่ยมองแยกไม่ออกว่าแสงโพลาไรซ์กับไม่โพลาไรซ์ ต่างกันยังไงเนาะ แต่วิธีการที่เราใช้ได้ตรวจสอบได้ก็คือหนูก็จะต้องมองแสง ตรงเนี้ยผ่านแผ่นโพลารอยด์อีกทีหนึ่งนะครับ โดยหนูอาจจะหมุนทิศของแกนโพลารอยด์นะครับ พอหมุนไปปุ๊บจะพบว่าแสงเนี่ยนะครับก็จะเกิดความสว่างมาก สว่างน้อย เข้มน้อยลงอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวในห้องเรียนจะได้ทดลองทำกันนะคะ ดูรูปนี้นะครับ แสงเวลามันเจอโมเลกุลควันละอองน้ำหรือโมเลกุลของอากาศเนี่ยนะครับ จะเกิดการกระเจิงทุกทิศทุกทางเนาะ แต่นะครับ กระเจิงทุกทิศทุกทางแบบนี้นะครับ โทษทีอันนี้มันเป็นแสงไม่โพลาไรซ์เนาะ โดยทิศที่กระเจิงออกมาเนี่ย โดยตั้งฉากกับแนวเดิมเนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็นแสงโพลาไรซ์นะครับ ข้อ ยี่สิบสี่ นะครับ จากรูปดวงอาทิตย์ แสงที่กระเจิงออกมาเนี่ย ในทิศใดเป็นแสงโพลาไรซ์มากที่สุด โอเค อันนี้ตอบได้เลยนะครับ ก็คือมุม เก้าสิบ องศานะครับ แบบนี้ ต่อมานะครับ เหตุใดจึงไม่เกิด polarization ในคลื่นเสียงนะครับ เพราะว่า polarization เนี่ยเป็นสมบัติที่เกิดได้เฉพาะคลื่นตามขวาง แต่คลื่นเสียงเป็นคลื่นตามยาวนะครับ ก็ตอบได้เลย ต่อมานะครับ ข้อ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปเฉลยกันในห้องนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงการประยุกต์ใช้นะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมีการประยุกต์ใช้ได้อย่างกว้างขวางนะครับ โดยเฉพาะในยุคของนักเรียนเนี่ยนะครับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าใช้ได้เยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะในการส่งข้อมูลข่าวสารต่างๆเนาะ เอ่อ เราจะมาไล่ดูนะครับ ทีละประโยชน์ของคลื่นกันนะครับ อันแรก เป็นเครื่องฉายรังสี X นะครับ หรือเราไปตรวจเอ็กซเรย์กันนั่นแหละนะครับ การตรวจเอ็กซเรย์เนี่ยนะครับ ก็รังสี X เนี่ยที่ผ่านร่างกายของเราออกไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะไปตกกระทบที่แผ่นฟิล์มนะครับ เมื่อก่อนเป็นแผ่นฟิล์ม แผ่นฟิล์มเราก็จะเห็นภาพแบบนี้เป็นแผ่นฟิล์มนะครับ ปัจจุบันไฮเทคกว่านั้นอีกนะครับ ปัจจุบันเนี่ยสามารถใช้เซ็นเซอร์ตัวอื่นในการรับได้นะครับ ทำให้เราเห็นภาพได้ชัดมากยิ่งขึ้นเนาะ หลักการของเขาก็คือนะครับ รังสี X เนี่ยจะทำไมครับ ทะลุผ่านร่างกายได้ แต่จะถูกธาตุที่หนักดูดกลืนเอาไว้ พูดง่ายๆคือมันทะลุแบบธาตุเบาๆ เช่นอะไร ธาตุพวกก๊าซ ออกซิเจน อะไรเงี้ยได้ดี ไฮโดรเจนได้ดี แต่ถ้าทะลุพวกโลหะเนี่ยทะลุได้ไม่ดีละนะครับ ร่างกายเรามีธาตุอะไรที่เป็นธาตุหนักนะครับ ก็พวกแคลเซียม แคลเซียมเป็นกระดูกนะครับ กระดูกเนี่ยจะเห็นได้ว่าในภาพนะครับ กระดูกจะเห็นเป็นสีขาวเลย เพราะว่ากระดูกเนี่ยนะครับ มันดูดซับรังสี X ไม่ให้ทะลุผ่านไปได้ บริเวณตรงนี้นะครับ จึงเป็นบริเวณที่รังสี X ไม่ได้ทะลุผ่านออกมา โอเคเนาะ อืม นะครับ ไฮไลท์ไปเลยกระดูกมีแคลเซียมนะครับ จึงดูดซึมรังสี X ได้มากที่สุดนะครับ อวัยวะอื่นดูดซึมได้ไหม ได้นะครับ แต่ว่าน้อยนะครับ ภาพก็เลยอาจจะเป็นแบบสีเทาอะไรแบบนี้นะครับ อืม แต่สังเกตว่าปอดนักเรียนเนี่ยเป็นสีดำ สีดำนี้ไม่ได้แปลว่านักเรียนเป็นมะเร็งนะ แต่มันแปลว่าอะไรคะ แปลว่ารังสี X ทะลุปอดเราได้ ทำไมรังสี X ถึงทะลุปอดได้ เพราะว่าปอดของเรามี ส่วนใหญ่มีอะไรอยู่ในปอดคะ มีพวกออกซิเจน มีพวกอะไร คาร์บอนไดออกไซด์ อะไรอย่างนี้ ไนโตรเจน ซึ่งเป็นธาตุเบาทั้งสิ้นนะครับ ปอดจึงไม่สามารถที่จะดูดซับรังสี X ได้ รังสี X ทะลุออกมาหมดเลยนะครับ โอเคนะ การตรวจโดยใช้รังสี X เนี่ยนะครับ ก็จะเหมาะกับการตรวจพวกกระดูกนะครับ พอกระดูกมันดูดและซับรังสี X ดี พวกเนื้อเยื่ออื่นๆเนี่ยไม่เหมาะนะครับ มันเห็นไม่ชัด อาจจะเห็นได้แต่ไม่ชัดนะครับ ครูเคยไป บี เอ็น เอช ครั้งหนึ่งตอนนั้นเนี่ยข้อเท้าพลิกเนาะ ก็ไปตรวจดูว่า เอ่อ กระดูกจะร้าวไหมอะไรแบบนี้นะครับ หมอก็ใช้รังสี X เนี่ยตรวจนะครับ วิเคราะห์ ครูก็ถามว่าคุณหมอครับ เราสามารถใช้รังสี X ในการแบบดูได้ไหมว่าเอ็นอักเสบตรงไหนอะไรเงี้ย หมอบอกว่าใช้ไม่ได้นะครับ รังสี X ไม่สามารถตรวจตรงนั้นได้ ถ้าอยากไปตรวจพวกเอ็นหรือว่ากล้ามเนื้ออะไรเงี้ยครับ ก็ต้องไปตรวจกับเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ เท่าไหร่ครับ แปดพัน นะครับ แล้วก็ไม่ตรวจดีกว่าเนาะ โอเคเนาะ ต่อมานะครับ เอ่อ เครื่องถ่ายภาพ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ หรือที่เราคุ้นๆกันก็คือตัว ซี ที scan นะครับ ซี ที scan เนี่ย หลักการเหมือนกับการฉายรังสี X เป๊ะเลยนะครับ แต่ว่าเป็นการฉายรังสี X นะครับ แบบส่องกลาดหรือฉายกลาด ทำให้เราสามารถสร้างภาพตัดขวาง แล้วเอามาต่อๆๆกันเป็นภาพสามมิติได้ อ่า อันนี้จะเห็นเหมือนเอ็กซเรย์ แต่เราเห็นแบบสามมิตินะครับ เวลาเราไปทำ ซี ที สแกน ก็คือเข้าอุโมงค์แบบนี้นะครับ มันก็จะส่องมารอบตัวอะไรอย่างนี้นะครับ การฉายรังสี X เป็นอันตรายไหมนะครับ เป็นอันตรายนะครับ แต่ว่าเขาก็มีเกณฑ์ในการกำหนดว่านะครับ ปริมาณรังสีที่คนสามารถรับได้เนี่ยต่อปีเนี่ยรับได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ความเข้มเท่าไหร่นะครับ เวลาเราไปเอ็กซเรย์เนี่ยนะครับ เขาก็จะมีค่ากับนี้กำหนดไว้นะครับ แล้วก็ระบุว่าเราควรจะเอ็กซเรย์ได้เนี่ยนะครับ เว้นระยะเป็นระยะกี่เดือนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะไม่เป็นอันตรายเนาะ แต่ถ้าเกินจากนั้นก็เป็นอันตรายนะครับ ปริมาณรังสีที่รับได้เนี่ย อันนี้เดี๋ยวเราจะเรียนละเอียดอีกทีนึงในเรื่องของฟิสิกส์นิวเคลียร์นะครับ อ่ะต่อมาก็จะเป็นพวกรีโมทนะครับรีโมทเคยพูดไปแล้วเนาะ ก็พวกรีโมทคอนโทรลต่างๆนะครับ พวกนี้เนี่ยใช้ การส่งสัญญาณผ่านรังสีอินฟราเรดนะครับ แม้กระทั่งพวก เมาส์คีย์บอร์ดไร้สายนะครับ พวกควบคุมโดรนเนี่ย ก็ใช้นะครับ แต่บางทีเขาอาจจะใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดอื่นก็ได้นะครับ ไม่ใช่ อินฟราเรดอย่างเดียวเนาะ อาจจะใช้พวกคลื่นวิทยุอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมในการใช้แต่ละอย่างเนาะ อินฟราเรดเนี่ยจะเหมาะกับการที่ใช้ระยะที่ไม่ไกลมากนะครับ ถ้าอย่างไกลๆมากๆ พวกโดรนพวกอะไรเงี้ยอาจจะต้องใช้เป็นคลื่นวิทยุนะครับ เครื่องระบุตำแหน่งบนพื้นโลกนะครับ ก็อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เราใช้บ่อยมากๆนะครับ จี พี เอส นะที่เราใช้กันเนี่ยย่อมาจากอะไรเนาะ จี พี เอส ย่อมาจาก Global Position System นะครับ ก็คือใช้ดาวเทียมนั่นแหละในการระบุนะครับ ตำแหน่งบนโลก หลักการของเขาก็คือ ดาวเทียมเนี่ยนะครับที่โคจรรอบโลกเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ครูจำไม่ได้หรอกว่ามันมีมีกี่เครื่องนะครับ มีกี่ลำเนาะ วิธีการของเขาก็คือเนี่ยดาวเทียมจะส่งข้อมูลและตำแหน่งนะครับ เครื่องระบุตำแหน่งบนพื้นโลกเนี่ยนะครับจะคำนวณความแตกต่างของเวลาในการรับสัญญาณนะครับของดาวเทียมแต่ละดวงเนาะมันมีความคลาดเคลื่อนได้ได้เยอะมากเลยนะครับ ก็เลยต้องใช้ดาวเทียม อย่างน้อยสี่ดวงเพื่อความแม่นยำมากขึ้นนะครับ นะ แล้วก็ ผล ความแปรปรวนเนี่ยมาได้จากพวกบรรยากาศความชื้นอุณหภูมินะครับ พวก จี พี เอส เนี่ยก็เลย เมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยแม่นเลยนะครับ พาแบบหลงนู่นหลงนี่กันประจำเนาะเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบเป็นบริเวณที่แบบ ปิดทึบอย่างในอาคารอย่างเงี้ย อันนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับ พวก เคยไปวิ่งแล้วแบบฝนใกล้จะตกเมฆเยอะๆอันนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับ โอเค มาถึงเครื่องนะครับ อ่ะ เมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะครับ พวก เอ็ม อาร์ ไอ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยจะไม่ได้ใช้ รังสี X แล้วเนาะ ดังนั้น เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยจะดีกว่า และหรือว่าปลอดภัยกว่ารังสี X นะครับ เพราะไม่ได้ใช้คลื่น เอ็กซเรย์นะครับ แต่ว่าใช้อะไรเราไปดูกันนะครับ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยใช้หลักการของนะครับความเป็นแม่เหล็กนะครับของนิวเคลียสไฮโดรเจน เนาะ เอ็ม อาร์ ไอ จะใช้นะครับคลื่นวิทยุเนาะหลักการทำงานก็คือว่าเอ่อนะครับแหล่งกำเนิดสนามแม่เหล็กเนี่ยนะครับก็จะสร้างสนามแม่เหล็กออกมานะครับเพื่อ จัดระเบียบนะครับ นิวเคลียสนะครับของไฮโดรเจนคือในในร่างกายของคนเราเนี่ยธาตุไฮโดรเจนเนี่ยมีเยอะมากนะครับ แล้วก็ ขดลวดเกรเดียนต์นะครับก็จะทำหน้าที่สร้างสนามแม่เหล็กที่มีความเข้มน้อยกว่านะครับ ในทิศทาง x y z นะครับ จากนั้นขดลวด คลื่นวิทยุเนี่ยจะทำหน้าที่สร้างคลื่นวิทยุที่เหมาะสมนะครับกับความถี่สั่นพ้องของนิวเคลียสนะครับต้องบอกก่อนว่าเรื่องอันนี้เนี่ยครูเองก็ไม่ได้แบบเชี่ยวชาญเนาะ ว่าหลักการลึกๆของเขาเนี่ยนะครับเขาก็ทำงานยังไงแล้วก็เขาก็ให้เรารู้เบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับซึ่งพวกนี้คนที่เรียนต่อพวกเทคนิคการแพทย์เนี่ยเขาจะต้องทราบรายละเอียดชัดเจนเนาะแต่หลักๆก็คือใช้หลักการที่ว่าเราส่งคลื่นวิทยุเข้าไปโดยให้คลื่นวิทยุนั้นเนี่ยนะครับ เหมาะสมนะครับหรือสั่นพ้องกับนิวเคลียสของไฮโดรเจน อ่าการสั่นพ้องก็คือเราเคยเรียนไปแล้วในเรื่องคลื่นนะครับการสั่นพ้องหรือ resonance เกิดจากการที่เราส่ง คลื่นไปตรงกับความถี่ธรรมชาติของอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับในที่นี้เราส่ง คลื่นวิทยุไปตรงกับความถี่ธรรมชาติของนิวเคลียสของไฮโดรเจนนะครับเมื่อตรงแล้วจะเกิดผลอะไรต่อมานะครับ เขาบอกว่าเมื่อลวดนะครับหยุดสร้างคลื่นวิทยุแล้วเนี่ย นิวเคลียสของไฮโดรเจนจะปล่อยพลังงานออกมานะครับ อืมเวลาปล่อยพลังงานออกมาเนี่ยนะครับขดลวดนี้ก็จะรับสัญญาณไปวิเคราะห์และสร้างภาพ เป็นภาพสามมิตินะครับ ดังนั้นเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยจึงใช้ได้หลากหลายมากเลยเพราะว่า คนเรามีไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบเนี่ยทุกส่วนในร่างกายนะครับทำให้เราเห็นภาพอวัยวะได้ เป็นสามมิติด้วยนะครับแล้วก็เห็นได้ครบถ้วนด้วยนะครับมีความแม่นยำสูงด้วยนะครับ แล้วก็มีข้อดีตรงที่ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์อย่างเอ็กซเรย์เนี่ยมีข้อจำกัดก็คือห้ามฉายบ่อยนะครับห้ามไปเอ็กซเรย์บ่อยๆแต่ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยนะครับ เอาเลยนะครับถ้ารวยเอาเลยนะครับ นะแต่มีค่าใช้จ่ายที่สูงเนาะอย่างที่ครูบอกไปเคยไปถามเขาก็ แปดพัน แล้วอะเนาะแค่ส่วนเล็กๆนะแล้วถ้าแบบ เอ็ม อาร์ ไอ ส่วนใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย นะครับไปเข้าอุโมงค์แบบทั้งตัวอะไรเงี้ยจะแพงน่าดูเนาะ โอเคเดี๋ยวคำถามตรวจสอบความเข้าใจเดี๋ยวเราไปเฉลยกันในห้องนะครับ ต่อมานะครับอ่ะอีกนิดนึงนะ การสื่อสารโดยใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ หลักๆเนี่ยเราจะใช้คลื่นวิทยุนะครับ คลื่นวิทยุเนี่ยนะครับใช้ในการสื่อสารได้หลากหลายแบบ ไม่ใช่แค่การส่งกระจายเสียงของสถานีวิทยุอย่างเดียวเนาะ มีอะไรบ้างนะครับอ่ะอย่างแรกก็มีการส่งสัญญาณเสียงกระจายของวิทยุ เมื่อก่อนนิยมมาก แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยนิยมแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่า เอ่อสัญญาณที่ได้ไม่ชัดเท่ากับการฟังจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ต่อมานะครับ พวกโทรศัพท์มือถือ อันนี้ใช้เยอะแน่นอนนะครับ แล้วก็การส่งรับสัญญาณของอินเทอร์เน็ตแบบไร้สาย อันนี้ก็เยอะแน่นอนนะครับ อันนี้ลองไปอ่านดูนะครับ เอ่อ เวลาส่งสัญญาณเนี่ยนะครับ เวลาเราส่งคลื่นเสียงเนี่ย เราไม่ได้เอาเสียงของเราส่งไปกับคลื่นวิทยุนะ นึกภาพตามนะ เพราะว่าเสียงของเราจะไปวิ่งทันไหมอะ คลื่นวิทยุอะ คลื่นวิทยุมันวิ่งเร็วมากนะครับ ดังนั้นเขาจะใช้วิธีการแปลงสัญญาณนะครับ แปลงสัญญาณ แปลงสัญญาณเสียงให้มันเป็นรหัสนะครับ รหัสดิจิตอลนะครับ อืม เป็นรหัส ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วค่อยผสมรหัสนี้เข้ากับคลื่นวิทยุนะครับ แล้วก็ส่งคลื่นวิทยุออกไป ก็จะมีเสาอากาศรับมานะครับ แล้วก็แยกสัญญาณคลื่นวิทยุออกนะครับ จากนั้นจึงแปลงเป็นคลื่นเสียงอีกทีหนึ่ง ทันไหม เราแปลงเสียงของเราให้เป็นรหัสดิจิตอลก่อน ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ จากนั้นก็ส่งไป พอเครื่องรับมา เครื่องก็ต้องรับมาแปลงกลับเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วค่อยมาตีเป็นเสียงให้เกิดเสียงออกที่ลำโพงนะครับ ซึ่งการผสมสัญญาณคลื่นวิทยุเนี่ยกับสัญญาณไฟฟ้าเนี่ยมีการผสมอยู่สองแบบนะครับ ก็คือการผสมแบบ เอ เอ็ม กับ เอฟ เอ็ม นะครับ การผสมแบบ เอ เอ็ม หรือ Amplitude Modulation นะครับ คือการผสมแบบนี้เนี่ยเขาจะต้องมีการผสมตามชื่อเลยครับ ผสมเข้าไปใน Amplitude เดี๋ยวไปดูข้อที่สองกันนะ เรานะครับ เราจะมีคลื่นวิทยุ คลื่นวิทยุเนี่ยเขาเรียกคลื่นพาหะโดยเอาเสียงผสมไปกับคลื่นวิทยุหรือคลื่นพาหะ แล้วทำให้แอมพลิจูดของคลื่นพาหะเปลี่ยนไปตามนะครับ สัญญาณของคลื่นเสียงนั้น แต่ความถี่คงตัว อ่า โอเค คืออย่างนี้นักเรียน ถ้าเกิดว่าเราจะส่งสัญญาณอันนี้เข้าไปนะครับ จริงๆถ้าเป็นเสียงมันไม่ มันไม่เป็นคลื่นสวยแบบนี้หรอก มันก็จะแบบยี๊อะไรแล้วแต่นะครับ ผสมเข้าไปกับคลื่นวิทยุ แอมพลิจูดของคลื่นวิทยุจะเปลี่ยนครับ เปลี่ยนตามไหน เปลี่ยนตามตัวนี้ครับ ถ้าตัวนี้สัญญาณมันเป็นแบบนี้นะครับ แอมพลิจูดของคลื่นวิทยุจะเปลี่ยน มันจะเป็นรหัสของมันนะครับ เวลา เอ่อ เครื่องวิทยุรับสัญญาณมาที เขาจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นรหัส หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วค่อยไปเปลี่ยนเป็นเสียงนะครับ นะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้ในการส่งระบบ เอ เอ็ม เนี่ยนะครับ เอ่อ ก็จะมีการส่ง เอ เอ็ม โดยใช้นะครับ อันนี้ไม่ต้องจำหรอกนะครับ คลื่นสั้นกับคลื่นยาวนะครับ โอเคนะ การส่ง เอ เอ็ม เนี่ย เดี๋ยวดูครูใส่มาหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันที่หลังนะครับ กับอีกอันนึงการส่งโดยระบบ เอฟ เอ็ม นะครับ การส่งโดยระบบ เอฟ เอ็ม เนี่ยนะครับ ตามชื่อเลย Frequency Modulation นะครับ ก็คือเราจะผสมโดยการแปลงความถี่แทน แต่ amplitude คงตัวนะครับ ก็ดูตามรูปเลย ตรงนี้นะครับ จะผสมเข้าไปใช่ไหม อ่ะ เปลี่ยนความถี่ซะนะครับ เปลี่ยนความถี่ซะนะครับ โอเคนะ เครื่องก็จะไปตีความต่อมานะครับ อันนี้เนี่ย ให้เป็นความรู้สักนิดนึงนะครับ อ่า เมื่อก่อนเขาก็ใส่ไว้ในหนังสือสสวท แต่ว่าหลักสูตรใหม่ตัดออกไปแล้วนะครับ แต่เรารู้ไว้นิดนึงแล้วกันนะครับ การส่งคลื่นวิทยุเมื่อก่อนนะครับ เราใช้สองระบบก็คือ เอ เอ็ม กับ เอฟ เอ็ม นะครับ การส่งนะครับ โดยใช้ระบบ เอ เอ็ม เนี่ย มีจุดเด่นก็คือนะครับ เอ เอ็ม จะสะท้อนในชั้นบรรยากาศได้นะครับ โดยชั้นบรรยากาศที่สะท้อนเรียกว่าชั้นไอโอโนสเฟียร์ ซึ่งเป็นชั้นที่มีประจุไฟฟ้านะครับ นะ แปลว่านะครับ ถ้าเราส่งขึ้นไป มันจะสะท้อนลงมาทำให้เรารับสัญญาณได้นะครับ หรือจะส่งจากพื้นก็ได้ การส่งแบบข้างบนเนี่ยนะครับ การส่ง โอเค การส่งระดับนะครับ พื้นเนี่ยเราเรียกว่า ground wave หรือคลื่นดินนะครับ ถ้าเป็นวิทยุความถี่มาก จะสะท้อนได้ไม่ดี เช่นพวก เอฟ เอ็ม เนี่ย เอฟ เอ็ม ส่งแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะมันไม่ค่อยสะท้อนกับ ไอโอโนสเฟียร์ แต่ถ้าเป็น เอ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม สะท้อนได้ดีเลย ดังนั้น เอ เอ็ม จึงสามารถส่งได้ทั้งสองแบบ จะส่งผ่านพื้นดินโดยตรงก็ได้นะครับ ก็จะเป็นคลื่นดิน หรือจะส่งนะครับ โดยผ่านทางอากาศ อันนี้จะเรียกว่าคลื่นฟ้า ได้เลยนะครับ ข้อดีก็คือ เอ เอ็ม มันส่งคลื่นฟ้าได้ แต่สัญญาณที่ได้กลับมาก็จะไม่ชัดเท่าไหร่หรอก แต่ข้อดีคือมันส่งได้ไกลไงนะครับ แต่ถ้าเป็น เอฟ เอ็ม หนูต้องตั้งไปเลยครับ เสาสัญญาณจะส่งที่ไหนหนูต้องตั้งเสาไป ตั้งไปให้ครบนะครับ แปลว่าคนที่จะได้ฟัง เอ เอ็ม ได้ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ ก็จะเป็นผู้ที่อยู่ในเมืองเท่านั้น แต่ เอ เอ็ม นี่คือฟังได้เลยนะครับ ไม่ต้องตั้งเสา ชิ่งจากท้องฟ้ามาได้เลยนะครับ อืม เอ เอ็ม มีข้อดีตรงที่ว่านะครับ สามารถส่งคลื่นไปได้ไกล แล้วก็ผ่านสิ่งกีดขวาง ผ่านภูเขายังได้เลย เพราะว่ามันไม่ต้องส่งทีละทอดๆใช่ไหมครับ แต่ถูกรบกวนนะครับ ได้ง่าย ถ้าเป็นพวก เอฟ เอ็ม เนี่ยคุณภาพเสียงจะดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปทำในห้องแล้วกันเนาะ เดี๋ยวทวนอีกทีเร็วๆ แล้วก็ทำในห้องนะครับ การรับส่งสัญญาณโดยใช้นะครับ โทรศัพท์เคลื่อนที่ โอเค โทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยก็ใช้คลื่นวิทยุนะครับ แต่คลื่นวิทยุที่ใช้เนี่ยเป็นคลื่นวิทยุความถี่สูงนะครับ มันจะซ้ำกับช่วงไมโครเวฟเนาะ ก็คือการส่งจะเป็นการส่งเนื่องจากความถี่มันสูงเนี่ยสะท้อนไม่ได้แล้วในชั้นไอโอโนสเฟียร์ ดังนั้นจึงต้องส่งผ่านสถานีนะครับ ยิ่งเสาสัญญาณเยอะ ก็จะยิ่งใช้งานได้ดีนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเสาสัญญาณน้อยนะครับ ไปคุยบนภูเขาอะไรต่างๆเนี่ยโอ้ยลำบากนะครับ เดี๋ยวนี้โอ้โหไปตั้งไว้หมดแล้วนะครับ ก็เลยค่อนข้างโอเคขึ้นนะครับ ดี แท็ก เอ เอส True เนี่ยไปศึกษาดูแล้วกันว่าอันไหนเนี่ยเขาตั้งเสาสัญญาณเยอะสุด ถ้าอันไหนตั้งเสาสัญญาณเยอะสุด ให้นักเรียนรู้ไปเลยว่าคลื่นนั้นเนี่ยนะครับจะชัดแล้วก็ใช้ได้ในบริเวณไกลๆในที่ห่างไกลด้วยเนาะ บางทีบางบางบางค่ายนะครับ ไม่รู้ค่ายไม่บอกค่ายไหน สัญญาณชัดมากเลย เพราะเขาตั้งเสาสัญญาณเยอะ แต่ว่าตั้งแค่ในเมือง ในชนบทยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ในเมืองจะแรง ข้างนอกจะไม่ค่อยดี บางอันเนี่ย บางค่ายเนี่ย เออ ตั้งโอเค ทุกอันเลยนะครับ ก็จะสัญญาณดี แต่อาจจะแพงขึ้นเลยก็ว่ากันนะครับ โอเค ต่อมานะครับ การรับส่งสัญญาณนะครับ อ่า โดยใช้อินเทอร์เน็ตแบบไร้สายเนาะ ก็จะใช้เป็นพวก Wi-Fi นะครับ Wi-Fi เนี่ยไม่ใช่ชื่อคลื่นนะครับ เป็นชื่อของการส่ง ระบบการส่งนั่นเอง แต่คนก็เรียกติดปากไปแล้ว คลื่น Wi-Fi คลื่น Wi-Fi นะครับ คลื่น Wi-Fi เนี่ยเราใช้คลื่นในช่วงไมโครเวฟ แต่ในชีตหรือหนังสือสสวทจะบอกว่าเป็นคลื่นวิทยุความถี่สูงยิ่ง มันคืออันเดียวกันนะครับ ไม่ต้องสับสนเนาะ โอเค แล้วก็ส่งโดยผ่านเราเตอร์นะครับ ไมโครเวฟนะครับ สามารถใช้ส่งพวกจานดาวเทียมได้นะครับ แต่ก็เขาบอกว่าไม่สามารถผ่านสิ่งกีดขวางได้ดีเท่าวิทยุเนาะ แล้วก็การสื่อสารด้วยแสงนะครับ optic fiber เนาะ แสงเนี่ยสามารถที่จะส่งผ่านเส้นใยนะครับได้เนาะ โอเค ลองไปศึกษาเพิ่มเติมเดี๋ยวเราอาจจะมาทบทวนกันในห้องอีกทีหนึ่งนะครับ การส่งสัญญาณนะครับ มีสองระบบการส่งแอนะล็อกกับดิจิตอลนะครับ แอนะล็อกเนี่ยนะครับ เป็นการส่งสัญญาณมีค่าต่อเนื่อง ส่วนดิจิตอลเนี่ยนะครับ เป็นลักษณะแบบ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ปิดเปิดนะครับ เป็นพวกสองสถานะ โอเค นะครับ สัญญาณอนาล็อกก็จะได้นะครับ การส่งเนี่ยจะเป็นค่าต่อเนื่อง ส่วนดิจิตอลเนี่ยจะเป็นค่าขาดเป็นช่วงๆนะครับ เมื่อก่อนใช้การส่งแบบอนาล็อกนะครับ เกิดอะไรขึ้น การส่งทุกอย่างต้องมีการรบกวนอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบอนาล็อกเนี่ยนะครับ เวลาส่งปุ๊บ คลื่นที่ได้ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเกิดความไม่ชัดเท่าไหร่ เพราะว่าคลื่นมันโดนรบกวนนะครับ แล้วดิจิตอลไม่โดนรบกวนหรอ โดนครับ โดนเหมือนกันเลยนะครับ แต่ข้อดีของดิจิตอลคือ อ่ะ โดนไปเถอะ แต่เวลามาแปลงรู้นี่ว่ามันอยู่ขีดข้างบน โอเคไหม แต่ถ้าแบบเนี้ยมัน มันไม่รู้อ่ะ มันวาด มันสามารถแปลงกลับได้ยากนะครับ แต่ถ้าเป็นดิจิตอลเนี่ยแปลงกลับได้ง่าย แล้วชัดด้วย ปัจจุบันจึงใช้การส่งแบบดิจิตอลนะครับ ดิจิตอลเนี่ยเป็นระบบเดียวกับคอมพิวเตอร์ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ การเก็บข้อมูลง่ายมากนะครับ เนาะ นะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ในการส่งสัญญาณผ่านดิจิตอลจึงได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ แล้วถือว่าเป็นการปฏิวัติดิจิตอลด้วยนะครับ พูดคำว่าดิจิตอลใครๆก็รู้จักจริงไหม พูดให้ลุงป้าน้าอายังรู้จักเลยว่าดิจิตอล คือไม่ได้ไม่รู้จักว่า ไม่รู้จักว่ามันคืออะไร แต่รู้เคยได้ยินอะไรแบบเนี้ยนะครับ นะ ตรงนี้มีความสำคัญมากนะครับ โอเคนะครับ วันนี้อาจจะพูดเร็วสักนิดนึงนะครับ ยังไงเดี๋ยวการบ้านหรือแบบฝึกหัด เดี๋ยวเราค่อยไปเคลียร์กันในห้องนะครับ โอเคครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ